ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องเกียรติกุบิพงศ์วันนี้เราจะ ออกไปหน้าหมู่บ้านนะครับ เห็นเขาประกาศเสียงตามสายว่าจะมีสินค้าธงฟ้ามาขายเราจะไปดูกันซิว่าจะมีอะไรให้น่าซื้อมั่ง นี่อยู่ไม่ไกลครับ จากบ้านผม นี่นะครับขับรถกันไปชมวิวกันไปในหมู่บ้านจอดละเกะละกะดีจังเลย ดูซิบรรยากาศวันนี้ ร้อนไหมเพื่อนๆช่วงนี้ มีพายุหลายที่เลยนะระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็ครึมๆมาแล้ว ผมเลยต้องรีบออกไป ตอนมีสินค้าที่น่าสนใจถูกๆก็จะซื้อตุนไว้หน่อยไม่ต้องออกไปไกลช่วงโควิดนี่ save save ตุนๆกันไว้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับนิดเดียว รถคันนั้นมันเป็นอะไรของมันขับหยุดๆของมัน ปวดฉี่เปล่า <laughs> เยาขำๆกันนะ โอ้นะเห็นไหมเขาไปช็อปกันมาแล้ว เดินเข้ากันไป คงได้กันไปเยอะแล้วหมดยังก็ไม่รู้ นี่ใกล้จะถึงแล้ว นั่นยังไง รถคันบะเอฟเลยครับ เนี่ย รถคันใหญ่ๆโตๆเนี่ย มีมาตรการโควิดไหมป้องกันโควิดไหม อ้าวนะครับถึงแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่จอดก่อน นะครับมาถึงแล้วโอ้มีสินค้าหลายอย่างเลย
อันไหนคะ อันนี้เป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ
ผ้าห่มด้วย
เหลือ 450 ค่ะ อันนี้เป็น cotton 100%อยู่ที่ 300
มีไข่ แผงละ90 บาท
ไข่ไหมคะ
โอ้ไข่แผงละ90นี่มีอะไรครับมีข้าวสาร มาม่า น้ำตาล ของใช้ในครัวเรือนนะเพื่อนๆมีสินค้าหลายอย่างอยู่ เอาอะไรดีไข่เอาไหม เอากี่แผง ไข่แผงหนึ่งอะครับ
เชิญเลยครับไข่แผงหนึ่งครับ
นี่นะครับสินค้าธงฟ้านะครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังโควิดนะครับ ซื้อของตุนไว้ มีสินค้ามาขายหน้าหมู่บ้านเรา ก็โอเคนะครับ save ตังค์ได้เยอะเลย นะครับ โอ้นี่มีขาย
อันนี้เป็นเครื่องนอนค่ะ
เครื่องนอนเยอะแยะเลยนะครับ
เป็นสินค้าราคาถูกนะคะ
ขออนุญาตลง YouTube นะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับพี่
แนะนำสินค้านะครับ
จ้าจ้ะ
มาปกติเขา
มาร่วมงานกับคุณวรนุช
มา ฮะ
ตลอดเลยมาร่วมงานกับคุณวรนุช
มากับของ
ของเนี่ยของ
ทีมของสภาวัฒนธรรมของ
ใช่ของใช่ของทีมสสอนุดิษฐ์ครับ
อ๋อนี่ของทีมสส
มีคนละครึ่งเราชนะยิงได้หมดเลยนะคะ
อ๋อ โอเคนะครับ สินค้าก็ไม่แพงนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะ หรือที่อื่นก็ได้ก็มีโครงการเยอะ โอเค เดี๋ยวผมซื้อเสร็จละกลับละ ไป ก็ได้เต้าเจี้ยวไปด้วยนะครับ28 บาทแล้วก็
เป็น66จ้ะ
ตัวหนึ่ง28เราซื้อเพิ่มไปเองนะครับเพื่อนๆก็ ถูกกว่าเซเว่นเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ผม
ไม่แน่ใจ
เต้าเจี้ยวหรืออันนี้
เต้าเจี้ยวอะครับ
อ๋อเต้าเจี้ยวจะถูกกว่าแต่เต้าเจี้ยวในเซเว่นน่าจะประมาณ34
อ๋อ
อันนี้จะถูกกว่า
ก็โอเคนะครับ
มีขวดเล็กหมด อันนี้ถูกมาก หนูไปดูมาที่เซเว่น25
โอเคขอบคุณมากครับ
น้ำปลาเด็กอ้วนนะคะ
ครับผม อ้าวนะครับนี่ใครไม่เคยเห็นตะขบมั่ง <laughs> เก็บตะขบกินดีกว่า โอ้ยถึงไหมเนี่ย ได้ตะขบกินลูกหนึ่งแล้วก็พอใจละ นี่เป็นต้นตะขบประจำหมู่บ้านเรานะครับ ผมชอบมาเก็บกินอร่อยดีมันหวานหวานดี เป็นผลไม้ ที่หวานอร่อยโอ้ลมแรงเก็บไม่ถึง เอานะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ยังไงก็ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยครับดูเพลินๆไม่มีสาระอะไรมาก ไม่เครียดขำๆสวัสดีครับ